สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ หก เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามคลิปแรกนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ จากเซียนศรีสะเกษค่ะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนนะคะ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าแอดมินตามตัวเลขหวยลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษให้แน่นะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของเซียนศรีสะเกษเพิ่นกะเข้ามาอ่าตรงๆคักๆเลยนะคะสำหรับตัวเลขหวยลาวพัฒนาเนาะคืออ่าเบิ่งแล้วรวย channel นี้นะคะบ่เคยเล่นนะคะบ่บ่เคยเล่นหวยลาวพัฒนาก็เลยอ่าบ่ค่อยรู้จักเนาะค่ะก็สิเป็นอ่าโดดๆดาวๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขหวยลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษนะคะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่นะคะเซียนศรีสะเกษสิเน้นย้ำตัวเลขตัวใดสิวงกลมตัวเลขตัวใดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนศรีสะเกษ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย เอฟ ซี บอกว่าให้ตามหวยลาวพัฒนาให้แน่ว่าสั่นค่ะ
เข้ายังไม่พลาดเลยเสียดายน้องวันที่แล้วงั้นเกือบแตกสามตัว
โอ้ยเนาะค่ะ ค่ะฮะละ
ใช่ครับ
เอฟ ซี บอกว่าตามให้ในเด้อจังใดก็ได้ว่าสั่นว่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับครับ
จ้ะเอาพร้อมตัวได้บัดนี้นะค่ะ
พร้อมยังครับนี่
พร้อมแล้วค่ะ
แป๊บนึง
จ้า โอ้วันพุธวันหนึ่งหันถือคักถึงแน่เลยบอกคะ
ใช่ครับ เอฟ ซี เต็มเต็มเลย
โอ้ยเสียดายเนาะ เอฟซี
ให้สี่เจ็ดสี่กับแปดสี่แปดมันไปออกแปดสี่เจ็ดเต็มเต็ม
บ่
ครับ
เพิ่นบอกให้ตามแต่วันพุธที่แล้วนี่ล่ะบัดนี้ก็เลยอืม
ก็นึกว่านั่นแหละผมก็นึกว่าแอดจะแชทมาผมว่าเอ๊ะเห็นอันนี้
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
ว่าจะปล่อยหวยเราครับแต่วันนี้ก็ถูกอีกเหรอครับ
เอาวันนี้ละเอามื้อนี้ละเอามื้อนี้ละ
ใช่วันนี้ก็เข้าแน่นอน
จ้า
เอาวิ่งลูดหกกับแปด
วิ่งรูด
อุ้ยผิดครับผิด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 
จ้า
ตัวนี้ไปบอกฮานอย
อ๋อค่ะค่ะ
ไว้ตรงไหนเนาะนี่เนาะสามตัวแปดสองแปด
แปดสองแปด
แล้วก็แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
สี่สอง
สี่สองค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
วงกลมไปที่ห้าสอง
ห้าสองค่ะวงกลมค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
ตัวนี้ตัววงกลมตัวเด่นสุดนะครับ
ค่ะ
ครับเล่นได้เลย
อืมจ้ะ
ตัวนี้คือให้เล่นล่างบนเลยนะครับ
อ๋ออันนี้ล่างบนเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
จ้ะ
ปังแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ
เว้าอีหลีอันทั้งเบิ่งแล้วรวยนี่ก็บ่เคยเล่นจักเทื่อดอกแต่ว่าพี่น้องเอฟ
บอก
ซี เพิ่นเพิ่นมักเพิ่นอยากได้ว่าซั่น
โอ้แถวนี้เล่นมากเลยครับ
บ่
ครับพอเขาถูกเขาถูกประจำ
อืมค่ะค่ะ
ครับตัววงกลมมาบอกบอก
โอ้สิ
เอฟ ซี ได้เลยตัววงกลมน่ะ
เอาเน้นๆตัววงกลมเลยบ่คะซื้อตัววงกลมเลยบ่คะ
ใช่ครับ แต่ที่ว่าตัวนั้นก็คือตัวกันไว้แต่ก็ให้ซื้อทุกตัวนั่นแหละ
โอ้ โอ้ซื้อทุกตัวบนล่าง
ครับก็บนล่างเขาเลขแค่หกหางเอง
อ๋อ จ้าจ้าได้ค่ะ
ครับครับ
จ้าจ้าเอาเอา
ให้เอฟ ซี ของแอดมินโชคดีเด้อ
จ้าขอบคุณเซียนศรีสะเกษได้หลายนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนานะคะจากเซียนศรีสะเกษค่ะพุธที่ผ่านมาโอ้ยตัวเลขเพิ่นเพิ่นว่าแตกกระจายเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี ก็บอกให้แอดตามอยู่นะคะแต่ว่าแบบบัดนี้แอดก็ค่อนข้างที่สิยากอยู่จักหน่อยนะคะแอดก็เลยมาตามให้พ่อแม่พี่น้องในมือนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมือนี้ก็ถืออีกคือเก่านะคะเซียนศรีสะเกษละวานเนาะค่ะเนาะอ้าวหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะชุดนี้ล่างบวกบนนะคะกลับพร้อมนะคะตัวเลขสามตัวก็สิมีแปดสองแปดนะคะแปดสองแปดศูนย์ แปดหนึ่ง สี่สอง ห้าสองนะคะวงกลมอยู่ที่แปดสอง แปดศูนย์กับห้าสองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาขึ้นนี่ประมาณอ่าเพิ่นบอกอายุนะคะว่าประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองทุ่มครึ่งนะคะหวยลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปแรกนะคะเป็นคลิปแรกงวดแรกสำหรับเซียนศรีสะเกษนะคะสำหรับเซียนศรีสะเกษนี่เรามีทั้งแนวทางไทยนะคะฮานอยลาวนะคะที่ที่ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะจังใดก็สิติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางของเซียนศรีสะเกษนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมานมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะหวยลาวพัฒนานะคะจากเซียนศรีสะเกษค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกับมีตัวเลขหวยลาวพัฒนามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเพียงซ้ำนี้ค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ